สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชุดชาร์จโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ของลูกชาร์จไม่เข้านะครับ โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขหรือซ่อมได้เองนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องถอดถาดซิมออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Infinix Hot เก้า เราก็ใช้เล็บเซาะกด หรือว่าถ้าใครมีเครื่องมือที่เป็นแบนๆคล้ายๆปิกกีตาร์ก็เอามาใช้ถอดตัวนี้ได้นะครับ แกะกรอบหลังออกนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็สามารถซ่อมหรือเปลี่ยนอะไหล่เองได้ไม่ยากนะครับ ถ้ามีทักษะหรือความรู้ทางช่างสักนิดหน่อยเนาะหรือว่าเครื่องมือจำเป็นที่ต้องใช้อย่างแรกเลยบางบางรุ่นเนี่ยมันต้องใช้หัวแรงนะครับในการเปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้ก็สั่งมาจากออนไลน์นะครับนี่ฮะชุดแพรชาร์จเราก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ครับน็อตตัวเล็กถอดออกแล้วก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับว่าอย่าให้มันตกหายนะกัน เราก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะข้ามไปเร็วๆเลยเนาะครับลืมบอกไปนะครับ ตอนเปิดฝาหลังออกบางรุ่นต้องระวังนะครับ มันอาจจะมีวงจรสแกนลายนิ้วมือหรืออะไรติดอยู่ข้างหลังเราแล้วแต่รุ่นนะครับ ตัวนี้เราถอดน็อตออกนี่ครับ ยกฐานออกมาเนี่ย เราจะเจอไอ้ตัวชุดชาร์จที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอดพวก connection ไอ้ connector connector ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะแกะชุด connect มันออกนะครับ จะมีสอง สองจุดนะครับ และที่สำคัญที่อาจจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่ หรือว่าสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือเนี่ยก็ อืม เอาเป็นว่าทำให้ดูเป็นแนวทางดีกว่าเนาะใครที่ทำได้ก็เผื่อพบเจอปัญหาแล้วเราปัญหาที่มันไม่ได้ยากเกินไปเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือเปลี่ยนชุดชาร์จเนี่ยเราก็สั่งซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ตัวนี้สั่งมา เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเอง ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ร้านก็น่าจะไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทแน่ๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีการต้องบัดกรีสายออกนะครับ เพราะว่ามันมีจุดเชื่อมต่อลำโพงนะครับ ชุดชุดแพรชาร์จ ชุดสายชาร์จที่เราสั่งมา มันจะไม่มีลำโพงให้ลำโพงมันจะเป็นของคู่ตัวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวซีลยางที่ครอบตรงรูแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็ตัวพอร์ตชาร์จนะครับ มันก็จะต้องใช้ของเดิมนะครับ ตัวนี้เราแกะออกมา แกะออกมาแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราถอดพวก แกะพวกคอนเน็กออกแล้วนะฮะ ทำการ บัดกรีนะครับ ตัวลำโพงออกนะครับ ตัวนี้ต้องจำขั้วให้ได้นะครับ ทางที่ดีก็คือเราถ่ายรูปไว้ว่าขั้ว อยู่ตรงไหน ไม่งั้นเดี๋ยว พอเราไม่ใช่ช่างที่ชำนาญเนี่ยเราจะจำไม่ได้นะครับพอถอดออก แล้วก็ บัดกรีใส่เข้าไปนะครับ ทางจุดเดิม แค่นี้เอง ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ นี่ฮะ จุกยางอะไรพวกนี้ซีลยางเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็เอามา ประกอบลง ที่เดิม นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับ สมาร์ทโฟนใหม่ๆ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Android นะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ โทรศัพท์แบรนด์ จีนแบรนด์ฮ่องกงอะไรพวกนี้นะครับ เวลามันเสียหายขึ้นมาเราไปร้านซ่อมเนี่ย ค่าซ่อมบางทีมันต้องคิดหนักนะ เมื่อเทียบกับค่าตัวของอ่าโทรศัพท์ที่เราจะซื้อซื้อใหม่ในรุ่นของตัวเองเนี่ยนะฮะ เราไปดูอะไรในร้านออนไลน์ มันไม่ได้แพงมาก ก็เอามาซ่อมใช้งานไปก่อน ให้ลูกใช้ให้ พ่อแม่ใช้หรืออะไรเนี่ย มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวนี้เมื่อใส่ เสร็จแล้วก็จะประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองชาร์จดูว่า มันได้ผลไหม มันชาร์จเข้าไหมนะเดี๋ยวเราลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ อ่า นี่ฮะ มีไฟขึ้นก็ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ จากตอนแรกเลยเนี่ย มันจะกระพริบกระพริบกระพริบ แล้วก็แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์จะไม่ขึ้นเลย ตัวนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับให้เพื่อนๆเอาไปลอง วิเคราะห์ <laughs> เอาไปปรับใช้ดูนะครับ ใครใช้โทรศัพท์รุ่นไหน ความรู้ดีๆมีอยู่บนออนไลน์เยอะนะครับ เราก็ไปลองหาดู ถ้ารุ่นนี้มันไม่ตรงรุ่นเราหรือว่ามัน เราก็ไปลองหาดูที่มันตรงรุ่นแล้วมีคนทำคลิปสอนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการซ่อมแซมด้วยตัวเอง หรือคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับโทรศัพท์ Android นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด ติดตามแล้วก็กดถูกใจให้คุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ